สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้พ้อกับเจริมชีครับ โดนแล้วครับพี่น้องที่เฮาบ่ได้เจอกันในบรรยากาศตกปลาริมชีครับ นี่ครับ เพิ่งมาลงครับ ตอน 2 โมงครับ ตื่นมาก็ยังบ่ทันอาบน้ำเลยพี่น้องครับ ล้างหน้ามาเลยครับ ลองเบิ่งครับ จากที่บ่ได้มาโดนครับ นี่น้ำมันเริ่มลงครับ น้ำเริ่มลง แต่น้ำยังขุ่นอยู่ครับ ไหลอยู่ครับ นี่ ตาฟงตาฝั่งครับ น้ำสไลด์ไปกินเบิดครับ นี่ ช่วงนี้ครับ จากน้ำท่วมเมื่อกี้ครับ ท่วมแฮงครับ นี่ หัวแต่ลง ลง ลงคักเลยนี่ครับ พี่น้องเบิ่งบรรยากาศครับนี่ อยู่ใกล้ๆหมายเดิมครับ เฮ้ย ตะกี้หมายอยู่พู้นครับ ถัดกันไปนิดเดียวเองครับนี่ หมายเก่าครับ มันลงบ่ได้ครับ มันหล่มอยู่ครับตอนนั้น ก็เลย อันนี้ก็เลยมาปักหมายใหม่เบิ่ง ข้างกันแหละครับ เดี๋ยวก็จะรอลุ้นเบิ่งครับว่า จะหมานบ่นะครับ ก็ลองเบิ่งนะพี่น้องครับ จากที่บ่ได้มาโดนนะครับ ห่างไปโดนครับนี่ น้ำเพิ่งลงเพิ่งมาตกได้ครับ ก็เลยมาลองเบิ่ง อ่ะ จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังแรงใจนะครับ ในช่องเจริมชีนะครับ ผู้ใดที่ยังบ่ติดตาม ผู้ใดเบิ่งแล้วก็กดติดตามให้แหน่เด้อครับเด้อ กดซับสไครบ์ กดแชร์ กดถูกใจให้แหน่ครับ เฮ็ดไว้เป็นความทรงจำครับ เพื่ออายุหลายได้เปิดเบิ่งครับ จะได้ระลึกถึงความหลังครับ นี่ครับ ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศครับ ครับ โอ้ เมื่อกี้พี่น้องเห็นไหมครับนี่ มีกระชังตกน้ำแล้วครับ กระชังลงน้ำแล้ว เดี๋ยวมาให้พี่น้องเบิ่งตัวปลากันครับ เป็นตัวปลาแบบใดเนาะ เพิ่งดึงขึ้นมาครับเมื่อกี้นี้ครับ <laughs> พี่น้องอย่าหัวขวัญนะครับ <laughs> ตัวแรกครับ ใส่เป็นขวัญถุงครับ ใส่เป็นขวัญถุงก่อน ตัวแรกใส่เป็นขวัญถุงครับ อ่ะ มาเบิ่งตัวปลากันเลยพี่น้อง อึ๊บ อ้าว ตัวปลาออกแล้วครับ ปลาย่อนน้อย ไปแล้ว อุ้ย โอ้ย ตัวแรกแหกหมาน ไปแอดลาดเลย เอ้า เอาแต่กระชังใส่ไว้รอมันก็ได้ครับ รอตัวมันไง ตัวน้อยมันบ่อยู่ โอ้ ไปแล้วครับ ตัวน้อย ตัวน้อยครับ มันรอดตะข่ายเลย อ่ะ โอเคครับ มื้อนี้กับหมายนี่นะครับ ริมชีครับ จากตรงที่เคยมานะครับ นี่ มานี่ครับ บรรยากาศรอบๆ ให้พี่น้องเบิ่งครับ นี่ ข้างบนนี่ก็จะเป็นทางครับ นี่ ทางครับ ตรงนี้เป็นทางขาดครับ นี่ จากเขาที่เคยไปเป็นท่าตะสุกครับ ทางขาดไปยังบ่ได้ครับ เราก็เลยซิดอยู่ประมาณนี้ก่อนครับ นี่ก็ 2-3 โมงครับ อ่ะ จั่งใดก็ฝากพี่น้องนะครับ พอที่ได้มาซิดมื้อนี้แล้วก็จะหยุดอีกไปประมาณจัก 2-3 เดือนครับ เดี๋ยวไปทำงานก่อนครับ หาเงินก่อน ตกแต่ปลาบ่มีเงินครับ ต้องทำงานครับ อ่ะ จั่งใดฝากพี่น้องเป็นกำลังแรงใจด้วยนะครับเด้อ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ